สวัสดีค่ะ หมอเชอรี่นะคะ พบกันอีกครั้งกับเพจหมอเชอรี่หูคอจมูกและการนอนกรนค่ะ มีใครเคยน้ำไหลออกจากหูบ้างไหมคะ ถ้ามียกมือโชว์ขึ้นหน่อยค่ะ น้ำไหลออกจากหูเกิดจากอะไรล่ะคะ แล้วเราจะปฏิบัติตัวอย่างไร แล้วเมื่อไหร่จะต้องไปพบแพทย์คะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำเข้าหู เราก็คงจะทราบอยู่แล้วค่ะว่าน้ำเข้าหู เราก็ต้องเอาออกมาถูกไหมคะ เป็นน้ำใสๆปกติค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเจอลักษณะของน้ำ4ลักษณะดังต่อไปนี้นะคะ จะบอกได้เบื้องต้นแล้วล่ะค่ะ ว่าเรากำลังจะเจอกับโรคอะไร ถ้าน้ำที่ไหลออกมาเป็นเมือกข้นๆ ก็มักจะเป็นสาเหตุมาจากโรคภูมิแพ้ ที่ผลิตเมือกออกมาเป็นปริมาณมาก ไม่อันตรายค่ะแต่ถ้าน้ำที่ไหลออกมาลักษณะเป็นสีขุ่นเหลืองหรือออกสีน้ำนมมีกลิ่นเหม็น ลักษณะแบบนี้ถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียเข้าไป จำเป็นที่จะต้องได้รับยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาต่อเนื่องค่ะ แต่ถ้าหากมีเลือดออกจากรูหูเราต้องระวังค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจากการที่เราเอาไม้ไปแคะหรือว่าเกิดจากการกระทบกระแทกเรื่องเลือดออกเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ค่ะ แต่ถ้าหากว่าเกิดจากการที่เราอยู่เฉยๆมีเลือดออกมา เราต้องระวังค่ะ เพราะมีโรคร้ายเช่นโรคมะเร็งของบางอวัยวะทำให้มีเลือดออกจากหูได้ แนะนำพบแพทย์ด่วนค่ะ และสุดท้ายถ้าเป็นน้ำออกไหลใสๆออกมานะคะ ซึ่งสาเหตุนี้มักจะพบค่อนข้างน้อยค่ะ ต้องมีสาเหตุคือศีรษะได้รับการกระทบกระแทกอย่างรุนแรง ทำให้น้ำใสๆซึ่งก็คือน้ำไขสันหลังของเราเนี่ยไหลออกมาจากทางรูหู ซึ่งอันนี้ก็ต้องรีบพบแพทย์เช่นกันค่ะ ซึ่งอย่างแรกค่ะที่เราจะต้องทำเลยคือพยายามอย่าให้น้ำเข้าหูเป็นอันขาดค่ะ ขณะที่อาบน้ำเราอาจจะใช้สำลีก้อนค่ะ อุดเข้าไปเลยที่บริเวณของรูหูนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อาบน้ำหรือสระผมได้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยต้องรีบซับให้แห้งตามนะคะ อย่างที่สองค่ะ วิธีที่หมอมักแนะนำก็คือให้เราใช้หมวกครอบผมนี่แหละค่ะ ครอบไปเลยนะคะ ครอบไปที่ใบหูนะคะ ให้มิดนะคะ ครอบมาจนถึงกระทั่งอีกฝั่งหนึ่งเราก็ต้องครอบปิดใบหูให้มิดเช่นกันนะคะ ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้เราป้องกันน้ำเข้าหูได้ค่ะ และข้อปฏิบัติตัวต่อมานะคะ ก็คือพยายาม อย่าสั่งน้ำมูกแรงเป็นอันขาดค่ะ และหากเราจะไอหรือจามต้องเปิดปากแต่เอามือปิดป้องเสมอนะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ หากจะไอจะจามให้เปิดปากแต่เอามือปิดป้องเสมอ สาเหตุเหรอคะ ลองจินตนาการดูสิคะ ถ้าหากว่าเราจามในขณะที่เราปิดปากอยู่ แน่นอนค่ะ น้ำจากที่ในหลังโพรงจมูกหรือว่าจากคอก็พุ่งตามท่อขึ้นไปออกที่รูหู เพราะฉะนั้นน้ำเราไหลออกจากหูอยู่แล้วก็ยิ่งแย่กันเข้าไปใหญ่เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ห้ามซื้อยามาหยอดเองเป็นอันขาดค่ะ เพราะว่ายาบางชนิดนั้นนะคะ หากหยอดไปขณะที่ในรูหูของเรานั้น เกิดการแก้วหูทะลุอยู่ จะทำให้เกิดการเป็นพิษต่อประสาทหูและหูชั้นกลางทำให้เกิดหูดับฉับพลันได้เลยค่ะและหากใครไม่มั่นใจว่าเราเป็นโรคหูอะไรกันแน่นะคะ แนะนำให้ไปพบแพทย์หูคอจมูกค่ะ เพื่อที่จะทำความสะอาดนะคะ ที่บริเวณของรูหู แล้วก็ใช้กล้องค่ะ ส่องเข้าไปตรวจดูว่าในรูหูของเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นค่ะ เพราะไม่แน่บางรายนะคะ หรือคนไข้บางท่านเนี่ยอาจจะมีแก้วหูทะลุร่วมด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งการที่มีแก้วหูทะลุร่วมด้วยนั้นจำเป็นอย่างยิ่งยวดที่จะต้องติดตามใกล้ชิดกับแพทย์หูคอจมูกค่ะ เนื่องจากหากแก้วหูของคนเราเนี่ยเป็นปกติได้เองก็คือจะมีการเชื่อมนะคะแล้วก็สมานนะคะปิดรูไปได้เองโดยธรรมชาตินะคะภายในเวลาไม่เกิน3เดือนแต่หากพ้นเวลาไปแล้วนั้นนะคะยังไม่เชื่อมกันเองอีกเนี่ยอาจจะจำเป็นค่ะที่จะต้องมีการผ่าตัดปะแก้วหูนะคะเพื่อช่วยลดโอกาสน้ำไหลออกจากหูรวมไปจนถึงอาจจะทำให้การได้ยินของเรากลับมาเป็นปกติได้ด้วยค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับความรู้เกี่ยวกับหูที่ได้รับในวันนี้นะคะหวังว่าทุกๆท่านจะนำไปปรับใช้แล้วก็สามารถนำความรู้นะคะที่ได้รับเนี่ยไปถ่ายทอดสู่ท่านอื่นได้ด้วยค่ะยามที่หูของเรามีน้ำไหลออกมาค่ะสำหรับในวันนี้นะคะหมอเชอรี่ก็ขอลาไปก่อนค่ะหากมีใครที่ชอบนะคะก็ขอกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยค่ะสำหรับตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้นสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะหมอจะอ่านแล้วก็จะตอบคำถามแล้วก็จะนำไปเสนอเป็นตอนต่อๆไปในทุกๆตอนเลยค่ะสวัสดีค่ะ